สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน สวัสดีเพื่อนสมาชิกแฟนข่าวตำรวจและท่องเที่ยว แฟนข่าวกองปราบและสัมพันธ์ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ ผ่านมานะครับ เอาว่าโดยทั่วไปเราจะได้ยินบ่อยๆที่กรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจข่มขู่ประชาชนนะครับ กรณีที่บอกว่าเออถ้าประชาชนถ่ายคลิป จะฟ้องชาวบ้าน จะฟ้องประเด็นพรบคอม <laughs> อะไรพันอย่างนี้นะครับ บางทีแย่งโทรศัพท์จากมือพี่น้องประชาชน บังคับให้เขาปลดล็อกให้นะครับกดลบลบคลิปลบอะไรเขา ก็ การที่ ตำรวจไปข่มขู่ประชาชนอย่างนั้นนะครับ จริงๆเนี่ยที่ไปบอกว่าจะฟ้องพรบคอม กับพี่น้องประชาชน ประชาชนเขาไม่ฟ้องพรบคอมคุณน่ะก็บุญอยู่แล้วนะครับ <laughs> นะเอาคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับว่า กฎหมายพรบคอมอ่ะ ที่ตำรวจชอบเอามาข่มขู่ ถ้าเกิดว่าประชาชน เขารู้กฎหมาย เกี่ยวกับพรบคอม แล้วจะทำอย่างไรนะฮะเอาเป็นว่าเอาพรบคอม นะครับ ปีพศ สองห้าห้าศูนย์มาตราเจ็ดนะครับ เออเขาบัญญัติไว้ยังไงนะครับเขาบัญญัติเอาว่าไว้ว่านะครับ เอ่อผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มี มาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้ สำหรับตน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ ถ้าประชาชนหรือเจ้าของเครื่องโทรศัพท์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ เขาตั้งมาตรการล็อกหน้าจอไว้จะเข้าต้องมีรหัสผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่าถ้าเขาตั้งไว้เป็นส่วนตัวของเขา นะครับมีไว้น่ะเพื่อเขาล็อกไว้ส่วนตัวของเขาส่วนคุณไม่เกี่ยวข้อง คุณไปละเมิดสิทธิ์เขา นะครับมันมีโทษ ไปลบข้อมูลส่วนตนของเขาซึ่งเขาถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ การกระทำอะไรก็แล้วแต่เขาบันทึกของเขาไว้เป็นหลักฐานคุณไปลบของเขาอันนั้นผิดนะฮะ ผิดกฎหมายนะอันนี้เดี๋ยวพี่น้องยังไงแชร์ไปให้เพื่อนๆ อ่าดูเอาไว้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชอบไปขู่ชาวบ้านนะครับว่า เดี๋ยวจะฟ้องพรบคอมคอมเมนต์มาไม่ดีเออผมฟ้องคุณแน่นู่นนี่นั่นนะครับ เออให้พี่น้องได้รู้กฎหมาย เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมเองก็เป็นผู้สื่อข่าวป สี่ความรู้ไม่มีนะครับนะ <laughs> ความรู้ไม่มี เราก็เอาเท่าที่เราดูนะครับเอาไปดูพรบคอมนะครับ อ่ามาตราเก้าบ้างนะครับ มาตราเก้าเขาบัญญัติไว้ยังไง นะฮะ มาตราเก้าผู้ใดทำให้เสียหายทำลายแก้ไขเปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มเติม ไม่ว่าทั้งหมด หรือบางส่วนซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ ของผู้อื่น โดยมิชอบต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ <laughs> ไอ้ที่ตำรวจหรือ ตำรวจอะโดยทั่วไปนะฮะเอาว่าส่วนหนึ่งแล้วกันไม่ใช่ส่วนมาก อ่าที่ไปออกปฏิบัติ การอะไรก็แล้วแต่ไปขู่ชาวบ้านจะฟ้องพรบคอมนู่นนี่นั่น นะครับ เออไปกดลบไปแก้ไขเขา และยิ่งพวกที่ปลอมโปรไฟล์คนอื่นเอาไปเล่น นะครับใส่รูปนู้นรูปนี้เข้าไปอันนั้นคือการแก้ไขเพิ่มเติม โทษมันสูงนะทำไปเล่นไป <laughs> ทำไมคนพวกนี้ไม่กลัว ไอ้ที่เขาไม่กลัวบางคนน่ะที่มันคอมเมนต์เข้ามาที่มัน ไปแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงข้อมูลของของพวกเราอ่ะนะครับ เออมันตั้งค่าของมันว่าตรวจสอบไม่ได้ <laughs> ตั้งค่าไม่ให้คนอื่นค้นหา ใช่ไหม คืออ่าจะบอกว่ามันกระจอกก็ว่าได้เนาะเราก็ไม่ได้ว่า จริงๆเนี่ยไม่อยากพูดว่าใครแรงๆหรอกนะครับแต่เพียงแต่ว่า ไอ้พวกนี้มันเล่นไม่เลิก อ่าคนที่เอารูปพวกผมหรือพวกเราในเพจนักรบด่านเถื่อน ไปปลอมแปลงด่าคนนู้นคนนี้นะครับทำสารพัด อ่า ที่ไปกล่าวหาคนนู้นคนนี้ว่าอย่างง้นอย่างนี้จะให้เขา พูดง่ายๆว่าจะให้เขาผิดกฎหมาย แต่มึงต้องสำรวจตัวตัวพวกมึงเองว่าเอาข้อมูลของเขาไปเปลี่ยนแปลงเอาหน้าตาเข้าไปใส่นู่นนี่นั่น ก็รอดูนะครับเอาไว้ว่างวันไหนเอาไว้ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเล่นด้วย อย่าลืมนะครับพี่น้องแชร์ข้อกฎหมายตัวนี้ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้พี่น้องประชาชนด้วยกัน นะครับที่ตำรวจเขาชอบข่มขู่พรบคอมนู่นนี่นั่นพรบคอม เขาบัญญัติเอาไว้เพื่อ ป้องกันคนดีเท่านั้นไอ้คนเลวๆคนชั่วๆมันไม่ได้ป้องกันหรอกครับ ไอ้คนที่มันชอบละเมิดคนอื่นเขาก็ไม่ได้ป้องกันมันไว้หรอกนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ เอาว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วเดี๋ยวจะโพสต์ลงไปพร้อมกับข้อกฎหมายของพรบคอม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเอาว่า เฉพาะมาตราเจ็ดกับมาตราเก้า นะครับมาตราอื่นยังไม่ลงเดี๋ยวค่อยๆลงทีละทีละทีละหน่อย รักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีครับ